พุ่งเข้ามา
ถล่มวังปลาช่อนป๊อกอ่ะ
ชะโดดิ
เฮ้ยปลาชะโดป๊อก เพื่อนๆดู ไอโดป๊อกมัน สัตว์เหยื่อ
ไม่ใช่ถ่ายแล้วไม่กัน
การ์ดเยอะอย่างนั้นดูดิ มา
ผสมพันธุ์
ก็ ดูอะไรเดียแปรปรวน ฝนมั่งร้อนมั่งวุ่นวายหมด เอาให้พอติด โอ้โหช่อนเบรกเลย เริ่มเลยเริ่มเลยเป็นโล เห็นไหมนัดไว้
สวิงนะ เมื่อกี้ว่ายออกเป็นฝูงเลยอะ
จับคู่มันจับคู่พอดี งัดไว้งัดไว้ ไซโลเลยอ่ะ
เบาเบาเบา เลยแล้วเลย
อยู่ไซโล
เอาว่าเราเอาสไลด์ออก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
ถอยลองถอยเรือนิดนึงถอยเรือนิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดึงเอา เดี๋ยวดึงละงัดไว้ธรรมดา ตัวอยู่นี่ตัวอยู่นี่ ตัวธรรมดา ตัวนี่ อยู่
ตึงไว้ไม่หย่อน หย่อนไม่ได้ดู
ดึงขึ้นมาดันขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค สุดแล้วสุดแล้ว โอเค
สวิงช้อนอะไรก็ได้ครับ
ครับพาไปหน้าอีกนิดนึง
มุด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 อยู่
อยู่นี่อยู่นี่ ดันขึ้นมาดันขึ้นมาช้าๆ
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าถอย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 
โอ้โหไซส์โล2 โลกว่ามั้งตัวเนี้ย โอ้โห
กบควิกนะครับควิกรัวนะครับ สีเขียวนะครับ กอเฉยๆก็สายแล้ว นะฮะ ดูนะฮะ อันนี้เป็นแบรนด์ของนวัดนะครับ แล้วก็เนี่ยครับที่ขาดไม่ได้คือสายหน้า สายหน้าของ ฟูโอคาร์บอนนะครับ ของทอร์นาโดนะครับแล้วก็สาย PE ทอร์นาโดนะครับ ไซส์นี้ปลาช่อนเขาแหลมนี่หายากนะฮะ
อีก2 โลนะ
คันนะครับเส้นไวนะครับคันต้องคันคู่หญิงนะครับ เส้นไวนะครับวัดทีเดียวอยู่ไม่ต้องย้ำ นี่ ดูกบครับดูกบ นี่ยังไม่ตื่นนอนเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้ยลม สู้หน่อยแดดร้อน ห่วงกล้อง ไม่ใหญ่หรอก ไซส์กำลังดี มันก็ไซส์ใหญ่กดลงไปปุ๊บ ขึ้นไป ลงบางหน้าโอเค อันนี้กบ กระโดดดงเด้งดงเด้งเห็นไหมไม่หลุดหรอก ปล่อยสายมา แวบแวบแวบ ตัวที่8
ก็โดนเละว่ะ
กินข้าวก็มีคนมาตกปลายั่วอีกดูที่
ดีไม่โดนตัวใหญ่ เปิดหน้ารอบเอาไว้ ขอสวิงหน่อย
มาเลย ชนเขาแรมครับ ติ นายมานะ รออีกแล้วครับ
ที่เหยียบตัวเดิมอะ
ครับ ไต่หลังนะครับ ไต่หลังเขา ช่อนใหญ่
เอาช่อนนี่ว่าช่อน
ช่อนใหญ่ โอ้โห
เป็ดรุ่นรับ
เฮ้ย ไม่หลุดหรอกแบบอยู่
แน่นอนมาก
ครับ กบควิกทราย ไม่เหรอ โอเคฮะกัดใกล้ๆเลย อ่ะไป
มี gripper ครับ
ตรงนี้ตำแหน่งเขาเรียกเขาสิงโตนะฮะเพื่อนๆ ลองดูนะฮะทำไมถึงชาวบ้านถึงเรียกเขาสิงโตนะ สังเกตดีนะครับ ครับ มียอดเขาลูกเล็กนะฮะ รูปร่างคล้ายสิงโตชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อว่าเขาสิงโต
ไปดู
เพื่อนเป็นไงฮะ
ต้องให้เทพมาลงไหม
โอ้โห กบควิกทราย สุดยอด
เกือบ2 โล 2 โลได้คนเอาตังค์ให้700
พี่ปอนมันเข้ากับพี่สองมาตอนเที่ยงได้
ได้ปลาปะ
สองตัว
ฮะ ได้2 ตัว
ผมเนี่ยพาคายักไปตีแล้วไม่ได้มาตัวเก่งได้มาตัว
กู เช้ากูกดไป7-8 ตัวแล้ว
แล้วตัวใหญ่นี่ได้มาไหนเมื่อกี้เมื่อสักพัก
โอ้ได้นานแล้วก็ต้องตัวแรกเลยเอ้ย
เฮ้ย
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
นาย
ตัวสวยด้วย
โคตรแข็ง
ได้แล้วไง
ปักคอ
ไอ้สองไปยังแห้วเลย
เหรอเข้าวะ
ตายตายตาย
พี่ เปลี่ยนหมดแล้ว
ใครแห้วอะ ฮะลงไทยไม่ได้
เกือบตายไอ้ปอนดึงให้เข้าปอนดึงไว้
ได้หมด เด็กแห้วอ่ะเด็กแห้วอ่ะ
โอ้ย
กัดดีกัดแต่มันแบบ แจ้งทางแพนะครับน้ำแข็งคาดว่าจะไม่พอนะครับ
ครับ โอ้เร็ว
หลุด
ตัวใหญ่ด้วย เร็วไปนิดนึงอ่ะต้องจังหวะไอตัวที่ได้ที่ กำลังสวยเลยเต็มคอเลย ตีเมื่อกี้เฉียงตีนี่เฉือนหรอก โอ้
อืมเรียบร้อย
เนี่ยจังหวะเนี้ยสวยเลย ตัว
เฮ้ยป๊อกโด
เอา
มันมีฟาร์รวมไหมเหรอพี่มีป่ะ
ใช่
อมมิดคอเลยครับ โอเคคงขวางตัว สุดยอด แต่ที่หนึ่งนับยังฮะบอม
ตัวที่หนึ่งครับ
ตัวที่หนึ่ง
ใหญ่ตัวช่อนใหญ่ตัว แล้วเจอคันอ่อนกว่านี้เยอะ
นี่ครับ
เอาไม่ขึ้น ผู้หญิงเอาไม่ขึ้นผู้ชายกัด
ไอช่อนใหญ่อีปอนเว้ยปอนเว้ยช่อนใหญ่เว้ย
อย่างนี้
สวิงสวิงค่อยๆอย่าเพิ่งงัดอย่าเพิ่งงัดอย่าเพิ่งงัด ไม่ เฉียดโลเฉียดโล อะไรเงี้ยน้องปอน จะเปิดหน้าเปิดตาไหมพี่ถ่ายภาพนิ่งให้
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยว โอ้โห นี่ ตัวนี้ก็2 โลโอ้โห เป็นไงบ้างครับวันนี้กับ
โอ้ยตกปลากับโปรอ่อนนี่แม่งน่าเบื่อวะ
นะครับเฮีย
นี่ก็น้องหลังนะครับไต่หลัง
เดี๋ยวเอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน ก็แบบนี้ได้ไซส์นี้ก็ถือว่าบ่อแล้วนะ
โอเค
ไซส์เนี้ย
ไปพี่ไป
ไอ้เหี้ยปลาฟาดหน้า
เอายังเหรอ
ทอดไปด้วยนะเดี๋ยวน้องเดินไป ได้
ทีละคนทีละคนทีละคนเร็วๆของคนนี้ก่อน
ไอเด้งทิพย์ ไปพี่
เขาเรียกร้องมา เขาเรียกร้องมา
แล้วไป
พริกกินแรงเพื่อนนะเนี่ย มันไหมพี่หรอ มันไหม ได้อะ